นี่คือการคือการเปิดถัง เผาถ่านด้วยเตาด้วยถังสองร้อยลิตรนี่ถ่านก็จะเป็นแบบนี้พี่น้อง นี่นี่เบิ่งเด้อ
บ่ต้องใส่แก๊บ
เออมันบ่ต้องใส่แก๊บเผาแป๊บใส่ดังไฟเผาข้างล่างเลยใส่ถังในถังเผาในถัง นี่เพิ่งจะเคยเห็นกันนะนวัตกรรมใหม่เห็นเขาเฮ็ดมา เออ เนี่ยเห็นบ่เผาถ่านที่เผาออกมาแล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้เนี่ย เป็นไม้ถ่านที่เผามาแล้วอืมโอ้ถ่านก็เขาถ่านเยอะเนาะ
อืมดีดีดี
เออถือว่าโอเคมากเลยนะมันบ่
ดี
ก็ไม่เบิดเลยนะเนาะ
ดีกว่าแก๊บ
เออดีกว่าแก๊บเผาบ่บ่บ่มีฝุ่นไหล
เออ
บ่มีอย่างบ่ได้เปลี่ยนแก๊บบ่ได้ไปหาแก๊บยัก เนาะ
ปิดเตาแล้วก็เก็บได้เลย
โอ
ดัง้ไฟได้เลย
ใช้เวลาจากมื้อเตาทีนึงทีนึงเงี้ย
สามมื้อ
สามมื้อทีนึงกันบ่เตานึงเตานึงนะ
เออสามมื้อเออ
ดังมื้อนึง
เออทีนึง เออ
ดังมื้อนึงแล้วก็
มือมือสองมาก็ปิด
เออมื้อสองมาก็ปิด
สามมื้อมาก็เปิดเอาเลยละ
มื้อสามก็เปิดเปิดเก็บบ่ได้เลย
เออ
โอ้ โอ้ทานก็ถือว่าโอเคเนาะเป็นเป็นกระสอบพวกนั้นเป็นอะไรแบบเนี้ย
บ่เออแกเก็บถึงกระสอบพุ่นละ
เก็บผืนกระสอบพวกนั้นนะบ่ถังถังนึงถังนึงอะติ
เออ
โอ้ก็โอเคถือว่า นวัตกรรมใหม่เนาะบ่ต้องมาใส่แก๊บให้ยักเนาะ
เออ บ่ต้องไปหาเก็บยาก
เออบ่ต้องไปหาแก๊บยักบ่ต้องใส่เตาบ่ต้องเปิดเตาอบให้ยัก
ทาน เออ
เออเตาอย่างเตาที่อบนะ
เอาอุปทาน
เออ <laughs> มันบ่ต้องไปใส่ดินก่อเผายักเนาะ เออเอาสิ
บ่
สบายกว่าเนาะ
ทันใจ ทันใจดี
เห็นสิทันใจกว่าเยอะ แล้วก็สิได้เนื้อทานแล้วก็บ่เป็นฝุ่นไหล
บ่ บ่ต้องไปหาเก็บยาก
เออ เออบ่ต้องไปหาแก๊บไปขนแก๊บให้ยักบ่ต้องไปหาซื้อแก๊บซื้ออย่างให้ยัก เอ้ ทั้งเบิดนี่ก็ นี่ที่พร้อมที่เผาแล้วหมดนะหมดนะ
เออ
โอ้อ๋อนี่ก็สิเผาได้เลยก็ใส่คนใส่ได้เลยหมดนะ
เออเอาลงเตาเลย
มาเข้าทาเว้ยไม้มะขามไม้แก่นนี่จังอะ เออนี่แหละครับผมพามาเบิ่งเพิ่นเผาถ่านนี่นะมาเผามาดูแล้วเปิดเตาแล้วมื้อนี้มาเปิดเตาพอดี เออโอ้ถ่านก็แก่นดีอยู่ถ่านนะ ถือว่าถ่านเข้าทาอยู่ดอก โอ้ถ่านก็งาม อืม โอ้เป็นพันเหมือนแล้วละ น้อยบ่คันนะนุ
บ่
โอ
ฮ้อน้ดี ไฟแห้งดี
อืมเออไฟแห้งเนอะไม้มะขามไฟเข้าท่าจังเลยนะ โอ้ ได้มาเห็นแล้วมื้อนี้ได้มาเห็นเปิดเตาพอดีเลย โอ้ โธ่เหลืออยู่นี่หลายซอบอยู่เนี่ยหลายลูกอยู่เนาะ
ได้หลายอยู่หลายเตาอยู่
อืม เตานั้นก็สองมือสามมือก็ปิดบ่ได้ยุ่งยากกับมันเผาแล้วก็แล้วดังไฟไว้แล้วบ่ ดังรอปิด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 ติด
เอา แล้วรอปิดอย่างเดียว
โอ้ เข้าท่าจังเลยวะ นี่นี่คือเผาถ่านว่าเป็นนั่นละมาแล้วนี่ นี่ วิธีการเผาถ่านโดยถัง ครับผมพี่น้องนี่ประมาณนี้นะให้เผาถ่านด้วยถัง นี่คือนี่เผาอีนี่มาโดนแล้วถ่ายไหลไหลไหลเตาแล้วไหล สิบ
โอ้หลายอาทิตย์แล้ว
เตาละ เออเผามาจนหน้าไม้มะขามจะเป็นต้นไหลต้นไม้ ไม้ถ่านจะเป็นได้ไหลซอบแล้ว
เออ
เออ นี่ก็เป็นเออที่วิธีหนึ่งที่เผาที่เผาถ่านโดยบ่ใส่แก๊บ โดยเป็นนวัตกรรม ที่ประหยัดแก๊บประหยัดบ่ได้แก๊บเลยละเราบ่ต้องไปหาแก๊บให้ยัก เออใช้ไฟก็ก็เก็บเผาแค่นี้พอ ครับผม อี พี นี้ก็ขอจบที่ก่อนนะครับ อี พี หน้าเดี๋ยวชายเบิ้งไม่สวัสดีครับ